Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. นุชคือว่าพัดลืมเอกสารไว้ที่โรงพยาบาลอ่ะ คือพัดต้องรีบไปเอา งั้นเดี๋ยวพัดมานะ
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ
คุณปฏิพัทธ์คะ คุณปฏิพัทธ์คะ คุณปฏิพัทธ์
คุณรู้จักผมได้ไงครับ
ดิฉันยินดีมากที่ได้พบคุณเป็นคนแรกค่ะ
และในการที่เรานำตัวบุคคลที่ยังไม่หมดอายุขัยขึ้นมาบนสวรรค์เนี่ย มันก็เลยมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ในเรื่องของเอ่อคู่แท้ระหว่างคุณกับคุณปียนุชนะครับ
คุณปฏิพัทธ์ คุณอยากช่วยคุณปิยนุชไหม
คุณมีเวลาไปแค่หนึ่งร้อยชั่วโมง ในการอยู่โลกมนุษย์ เมื่อถึงเวลาถ้าเกิดคุณขึ้นมาไม่ทัน คุณก็จะกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนตลอดไป
คุณต้องทำให้ความทรงจำของคุณปิยนุชกลับคืนมาให้ได้ ถ้าเกิดว่าคุณทำได้ ประวัติและฐานข้อมูลที่เสียไปก็จะกลับคืนมาโดยสมบูรณ์แบบ
ผมจะไปช่วยนุช นุช
ผู้ลงมาจากสวรรค์ห้ามทำบาป หากคุณทำบาป เวลาคุณถูกลดลงอัตโนมัติ
เนี่ยนกเลิฟเบิร์ดนะครับ มันจะอยู่ด้วยกันเป็นคู่นะ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งตายอ่ะ อีกตัวนึงก็จะตายตาม
ลูกพี่ครับ เวลาของคุณปียนุชจะหมดแล้วนะครับ ชายชุดดำจะมาตัวเธอไป
นุชตื่น นุช